นี่ดูดดูดเข้าแบบ
เปรียบเสมือนเปรียบเสมือนดวงใจ
ไม่ใช่นะดูดดูดเข้าเนี้ยดูดเข้าเนี้ย
เปรียบเสมือนดวงใจ ใจ
ทำไงอ่ะ
ดูดลมเข้าข้างๆแรงๆเลยแบบแรงแค่นิดเดียวแบบตึ๊กแค่นี้
ทำอะไรหรอ
เหมือนในเรื่อง Pitch Perfect เลยหน้าตาปากเป็นเงี้ยเป็นคนเอเชียเหมือนกันอะ
เหมือนเออไม่ ทำไมอ่ะ
หน้าเหมือนกันเปียบเลยครับแต่ทำ beatbox เก่งมาก
อะไรเหรอยังไงอ่ะ
ใช่ลิ้นลิ้นแตะเพดานบน แตะตรงโคนฟันตรงเนี้ย ดูดแรงๆทีเลยแล้วก็หยุด
ทำยังไงวะ
ดูดีๆเดี๋ยวส้นหัก
ยังไงนะ มันดูดเหรอะคะทำไมมันดูดไม่ได้อ่ะ
ใช่ดูดเข้าไป เป็น
ทำยังไงวะ
อันนี้เป็น scat อันนี้น่าจะทำง่ายเป่าออกแล้วปิดปากข้างหนึ่งแล้วก็เป่า ใช่ก็เป็นอย่างเงี้ย
น้ำลายกันเด็ก <coughs> ทำอะไรกันไม่เข้าใจ ไม่ได้
มันก็ช่วยเรื่องอันนี้ด้วยนะเรื่องปากแต่ตอนจัดฟันก็ทำไม่ค่อยถนัดอะ
ฮะ
F F F L
ไหนทำให้ใส่ไอ Animal อ่ะเพลง Animal มันจะมีแบบเสียงอะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อเออเสียงสัตว์น่าสน
เฮ้ยได้ด้วยอ่ะเก่งอ่ะ
มัว นะ โฟกัสโฟฟัสลูกศิษย์พี่แม็ก
มันต้องมันต้องมันต้องทำไงนะ
ปริยา
อืม ลองเป็นจังหวะเหมือนกลองอ่ะเหมือนกลองไอ้ตัวนี้คือคือไอ้ ตัวที่ตัวใหญ่ ใช่ อันนี้ก็เป็นตัวตัวที่เป็นเนี้ย hi-hat อันนี้ก็เป็น snare
ทำอะไร คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ไมค์เปียกแล้วนะ
เดี๋ยวไปเอาไมค์เอาบ้าง